สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาปาง ตอนนี้สปายกำลังหลับอยู่นะคะ ให้ดูเลยให้ดู แอบถ่ายตอน โอเคค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยอะไรเล่นๆก่อนนะคะ พอดีว่าน้องสปายหลับคือเหงา นอนพิงหลังสิ ยังมาถามเกี่ยวกับเรื่อง stream สดนะคะ อยากรู้ว่า stream สดยังไง ใครรู้คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีใครรู้ไม่ต้องตอบนะ แอบถ่ายตอนในไปรับกัน เวลาสปายหลับเขาจะหลับอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ วันนี้อาจจะมาแค่ถามเรื่องถ่ายทอดสดแล้วก็มาแกล้งน้องสปายโดยการแอบถ่าย ถ้าใครสงสัยว่าเราถ่ายในไหน เราถ่ายในโน้ตบุ๊กนะคะนั่นๆโน้ตบุ๊กนะคะ ตอนนี้กำลังอัดอยู่เลย ตอนนี้พี่หมีน้อยตุ๊กตาของเรากำลัง นั่ง อยู่นะ โอเคค่ะ อยากรู้ว่า เทรอนเนอร์นี่มันโหลดกี่วันกันแน่เนี่ย สองวันเพิ่งได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ถ้าใครรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ มาปามพูด ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เวลา เวลาอยากจะถ่ายอัดสดจะได้มาถ่ายให้น้องๆดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ